สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ BK8 ครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมเทพเจ้าสายปั่น BK8 ครับผมท่านผู้ชมนะช่องนี้ฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมแฟนเพจ Facebook บี เค ยู นะช่องนี้ครบ 300 sub แรกเดี๋ยวมีไลฟ์สดแจกเงิน 300 บาท สิบ รางวัลในแฟนเพจไปเลยนะท่านผู้ชมวันนี้ค่าย พี จี ครับผมเอาเป็นเกมอะไรดีเอ่ยครับผมนี่ดีกว่าท่านผู้ชมนะเกมใหม่นะเจ้าชายกับเจ้าหญิงเนี่ยนะท่านผู้ชมนะเกมใหม่ครับผมก่อนจะไปเล่นนะผมโปรโมชั่นดีๆลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะผมสมาชิกใหม่รับโบนัสสูงสุดถึง ห้าพัน บาทและผมมีโบนัสรายวัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืนเงินเสีย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะของสล็อตทุกค่ายครับผมค่าย เก้าหนึ่งแปด คิดและเมกาแปดแปดแปดสาวกสองค่ายนี้ฝาก 500 รับไปเลย 500 ยังมีอยู่นะท่านผู้ชมขอเกมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยมีปัญหาฝากถอนไม่ได้ทักแฟนเพจ Facebook เค ยู นะอยากหุ้นกับผมอยากให้ผมปั่นให้มีคลิปลงในช่องให้ด้วยทักแฟนเพจครับผมลุยโอ้ท่านผู้ชมนะผมเล่นก็จะตีห้านะท่านผู้ชมนะอีกสองนาทีตีห้านะครับผมท่านผู้ชมนะตื่นเช้าจัดครับผมท่านผู้ชมนะจัดซะเลยครับผมความรุ่งเรืองแบบตะวันออกอ่าเรามาดูรายจ่ายของเขาก่อนนะว่าเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะนี่ผมตามนี้เลยครับผมท่านผู้ชมนะ scatter ครับผมเจ้าชายนะแฟงสุดนะลองที่มาเป็นเจ้าหญิงแล้วกันประมาณนี้ scatter ต้องสี่ตัวครับผม mega เวครับผมสูงสุดถึง สามหมื่น เวเลยท่านผู้ชมนะเกินไปเราจะมาซื้อ free spin กันแล้วกันนะผมท่านผู้ชมนะวันนี้นะมันซื้อ free spin ได้นะผมจะมาเริ่มที่อืมเบาๆก่อนแล้วกันนะก็เบาไปเอาสักเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะมาดูว่ามันจะเดือดไหมท่านผู้ชมนะคูณแปดครับผมท่านผู้ชมนะเราได้นะผมเพิ่งเคยซื้อเลยนะแต่ตอนนั้นซื้อแล้วครั้งแรกไม่ค่อย work นะแต่วันนี้จะ work ไหมผมยังไม่ให้ยังไม่เคยเห็นคนเล่นเยอะเลยนะเกมนี้นะต้องได้ scatter เยอะนะมันจะเก็บรอบครับผมแล้วก็เก็บคูณไปเรื่อยครับผมคูณสิบเลยมันก็เยอะนะท่านผู้ชมนะพูดถึงเนี่ยดูดิถ้ามันไหลๆนะเดือดแน่นอนนะท่านผู้ชมดูดิสวยครับผมถือว่าโอเคอยู่ขอเกมมาเยอะนะผมท่านผู้ชมนะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรผมขอมาได้เลยนะเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูก่อนนะท่านผู้ชมนะค่อยตัดสินใจเล่นก็ได้ครับผมอุ้ยตัวผู้หญิงครับผมท่านผู้ชมนะสวยครับผม big win ดิครับนี่เราคูณน้อยนะครับ scatter มาเยอะเราคูณเยอะนี่ช็อกกว่านี้เยอะจะได้รอบเพิ่มด้วยท่านผู้ชมนะครับตัว scatter มาเนี่ยเห็นปะได้ทีละสองเลยนะท่านผู้ชมนะคูณเพิ่มทีละสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยครับผมสิบหกแล้วคูณเยอะมากครับผมท่านผู้ชมนะตอนนี้ต้องชนะอย่างเดียวละอืมถ้าไหเหล้ามาช่องนี้นะบันเทิงแน่นอนนะเฮ้ยรอบนี้ถือว่าคูณโหดอยู่นะแต่เราไม่ค่อยได้ไหลไงโหหนึ่งหมื่นสองพันเวครับผมโอ้เสียดายไม่เป็นไรเอาใหม่ถือว่า work ถือว่า work อยู่ โอ้ยรอบนี้มามาเปิดที่สิบแล้วผมท่านผู้ชมนะ เอ้ยถ้าสิบก็สิบรอบไปนะท่านผู้ชม อ่าเก็บคูณไปก่อนนะเพื่อน โอ้โหเราว้าเป็นตัวผู้หญิงซะด้วย โอ้โหหนึ่งหมื่นสี่พันเวไม่ได้เลยเลยท่านผู้ชมนะว้าไม่เหมือนกันดิเพื่อนถ้างั้นนะ โอ้โหไม่ได้เป็นแบบว่าไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับผม ดูว่ามันจะ work ไหมวันนี้ ไม่น่าจะรอดละ ตัว เอ โอเค แสดงว่าคุยกันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ไปเก้าร้อย เราต้องได้เริ่มต้นที่คูณสิบอะมึงจะ work ไม่งั้นรอบมันน้อยไปท่านผู้ชม จากเกมมันละดูดิค่าฟรีสองรอบก็เกือบจะหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมไม่เหลืออะไรละ <laughs> โอ้โห มาวะเพื่อน ถ้าเป็นเลขสิบนะเราเป็นไหเหล้าเนี่ยนะโถเหล้าเนี่ยนะ work เลยอะ เวเยอะก็จริงครับผมท่านผู้ชมนะแต่ไม่ค่อยได้ไหลเท่าไหร่ แต่ว่าผมว่ามัน work นะเกมมัน work นะเพราะว่าคูณมันเพิ่มทีละสองแล้วเพิ่มรอบให้เราด้วยท่านผู้ชม ตัว J ช่องสามเพื่อนได้ไหมขอได้ไหม ไม่ได้ไม่ให้ เวเยอะมากจริงครับผมท่านผู้ชมนะแต่ไม่ได้อะไร ดูดิไม่ค่อยได้ไหลอะ ว้าให้มันเหมือนกันเนี่ยโหดเลย โอ้โหว้าเป็นตัวอะไรบ้างวะนะอ่ายังได้อยู่ครับผมท่านผู้ชมนะเป็น วายครับผม มันจะโหดยังไงเรามาดูกันต่อครับผมยาวๆไปแล้วกันนะตื่นเช้าจัด บี เค แปด มันต้องบังใครดิ โอ้โหไม่ได้เพิ่มเลยครับผมท่านผู้ชมนะเสียดายนะสองช่องนี้ไม่ได้ครับผม สี่พันแปดร้อย เวง ต้องมาถึง สามหมื่น เวถึงจะได้รอบเยอะ ลุยครับผม รูปภาพต้องสองตัวไม่ได้ ถ้า scatter ไม่มาไม่มาเพิ่มนี่คือคือเราแย่นะท่านผู้ชมนะ ต้องให้มันได้สักคูณสิบหกอ่ะ อย่างที่ผมได้ตอนแรกอะคูณสิบหกอะ god แน่นอน เราเหลือรอบสักสี่ห้ารอบนะแล้วไหลๆนะโอ้โหบันเทิง อ่าคูณสิบสองละ ว้าให้มันเหมือนกันนะเพื่อน ตัวคิวโอ้โหตัวคิวมานี่จบ มันอุตส่าห์วาร์ปให้เราเหมือนแล้วนะแต่เราไม่ได้เองนะ เสียดายปะล่ะ มาสู้ต่อครับผม มันต้องมีสักรอบแล้วนะ เสียดายเมื่อกี้มากครับผมวาร์ปเป็นตัวคิวด้วยนะ อ่า big win ครับผม แจ๋วแหวว โอ้โหเราไม่ได้คูณเลยเว้ยท่านผู้ชม ถ้าเราได้คูณเยอะๆนะแบบนี้นะไหลโหดแล้วเนี่ย เนี่ยคูณไม่มาเพิ่มก็คูณมาเพิ่มได้หลายตังค์นะ วาร์ปให้มันเหมือนกันในเพื่อนสามตัวเนี้ย บันเทิงเลยโหวาร์ปไม่เหมือนกันสักอัน รอบไม่มาเพิ่มเลยเหรอวะ รู้สึกว่าจะซื้อถูกไม่ค่อยได้นะเกมเนี้ย มันอยู่ที่ดวงผมวะ สามพันเลยแล้วกัน มารอบนี้ได้คูณสิบครับผมมาดูกันว่าจะจบได้ไหม สวย อ่ามันคูณสิบสองให้เลยครับผมตัว A โอ้ช่องแรกไม่มีตัว A ครับผม สวย อ่าตัว Q ยังได้อยู่ครับผมท่านผู้ชมนะตัว J โอ้ไหเหล้าไหเหล้าครับผมท่านผู้ชมนะ ไหเหล้าเพื่อน ส้ม โอ้โหเข้ามาช่องแรกนี่ได้อย่างนี้เลยนะปึ๊บถึงนี่เลยครับผม อ่าตัว A ครับผมท่านผู้ชมนะยังช่วยเราไว้ครับผมท่านผู้ชมนะสวยครับผมท่านผู้ชมนะ ตัว Q ครับผม ช่องแรกตัว Q มาไหมครับผมท่านผู้ชม ตัว Q ตัว J อะไรก็ได้ครับผมตัว A เฉยครับผมท่านผู้ชมนะ มาผมท่านผู้ชมนะเริ่มละเริ่มละเริ่มมาดีละเริ่มเปิดมาดีละมาเริ่มใจอ่อนละท่านผู้ชม โอ้ตัว Q คือเอาง่ายเกมนี้อย่าเปิดฟรีก็พอท่านผู้ชมนะถ้าเปิดฟรีเนี่ยจบเลยนะ ตัว Q โอ้โหเข้ามานะ หนึ่งหมื่นสองพันเวเมื่อกี้นะ เนี่ยมันชอบเปิดฟรีไว้ท่านผู้ชมนะถ้ามันไม่เปิดฟรีแล้วจบไปแล้วเกมอะ ก็พอเล่นได้นะท่านผู้ชมนะ เอ้าสวยผมท่านผู้ชมนะสุดกราฟแบบนี้สวยงามมาก ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะผมว่านะมันน่าจะได้เท่านี้อ่ะถ้ามันมีให้ซื้อแพงกว่านี้นะค่อยมาว่ากัน อันนี้ก็เก็บกำไรไปแค่นี้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมนะ ฝากไว้ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับ BK8 ครับผมท่านผู้ชมนะฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you.